สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ คุณครูปิยนุชแดงกระจ่าง หรือเรียกว่าคุณครูจอยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาชวนนักเรียนพับเสื้อผ้ากันนะคะจะเห็นได้ว่าเสื้อผ้าเมื่อเราซักแล้วและนำมาเก็บนะคะ ก็จะไม่เรียบร้อยสวยงาม ดังนั้นเราจะต้องพับนะคะ วันนี้เสื้อผ้าที่ครูนำมาพับก็จะมีนะคะ ผ้าขนหนูนะคะ กางเกงขาสั้นค่ะ เสื้อแขนยาว กางเกงวอร์มขายาวค่ะ และเสื้อกีฬานะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเสื้อแขนสั้นตัวนี้นะคะ เราเก็บมาจากราวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเสื้อยังกลับด้านอยู่นะคะ ให้นักเรียนกลับด้านเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ไหมคะ ก็จะเป็นด้านที่นักเรียนจะสวมใส่นะคะ แล้วนักเรียนก็วางเลยค่ะ บนโต๊ะนะคะ ใครไม่มีโต๊ะก็จะวางลงบริเวณพื้นก็ได้นะคะ ให้เป็นที่เรียบหญิงนะคะ เมื่อนักเรียนวางแล้วนะคะ ให้นักเรียนจับด้านแขนนะคะ และก็ด้านล่างนะคะ พับครึ่งค่ะ เมื่อนักเรียนพับครึ่งนะคะ ตรงแขนเสื้อนี้นะคะ นักเรียนก็พับกลับมาแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ พับครึ่งเข้ามาค่ะ และก็เช่นเดียวกันค่ะ พับแขนเสื้อค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ นักเรียน ด้านนี้เป็นด้านบนนะคะ ด้านที่ติดกับส่วนหัวของเรานะคะ ให้นักเรียนพับตลบกลับมาแบบนี้นะคะ และด้านนี้ด้านท้ายนะคะ พับขึ้นมาให้เหลือช่องว่างแบบนี้นะคะ ตรงนี้เพื่อเป็นรอยพับต่อไปนะคะ และพับนะคะ และก็พับก็จะได้ขนาดนี้เลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ มีรอยต่ออย่างนี้ ด้านบนเราก็จะไปวาง มันจะเรียบสวยงามนะคะ และครูก็จะนำไปวางในชั้นนะคะก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนกลับด้านที่เราจะสวมใส่นะคะ ออกมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะหยิบสวมใส่ได้เลยนะคะ แล้วนักเรียนก็จับสะบัดนะคะ วางให้เรียบ จับนะคะ จับให้เรียบร้อย หยิบปลายแขนเสื้อเหมือนเดิมค่ะนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ พับครึ่งเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนพับครึ่งนะคะ แขนเสื้อนะคะ พับตลบกลับอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้มันยาวแลบนะคะยาวออกไปให้นักเรียนพับขึ้นมาตรงนี้นะคะ เก็บนะคะไม่ให้มันโผล่นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนเดิมค่ะพับเข้ามาครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ด้านแขนค่ะเหมือนเดิมค่ะ มันโผล่อย่างนี้นะคะโผล่ด้านนอกไม่ได้ค่ะพับขึ้นมาค่ะเห็นไหมคะ ก็จะไม่มีส่วนใดโผล่มาจาก สี่เหลี่ยมตรงนี้ของเรานะคะนักเรียนจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ และส่วนที่เราสวมตรงหัวนะคะพับมาเหมือนเดิมค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะด้านล่างพับมาเว้นช่องว่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พับตรงนี้ค่ะหนึ่งครั้งแล้วก็ เห็นไหมคะ ด้านล่างด้านบน เรียบร้อยสวยงามนะคะ เก็บใส่ ตะกร้ามือต่อไปนะคะเป็นกางเกงขาสั้นค่ะ เหมือนเดิมค่ะกลับด้านด้านที่เราจะสวมใส่นะคะ ออกมาอย่างนี้ค่ะแล้วก็วางเลยค่ะ พับค่ะ นะคะพับอย่างนี้นะคะ ชนกัน ด้านที่ แหลมมาด้านนี้ให้พับนะคะ ตรงนี้เป็นขอบเอวนะคะพับอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นักเรียนก็พับด้านที่เป็นขอบเอวนะคะพับเข้ามาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็พับด้านล่างนะคะประกบเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะนี่คือกางเกงขาสั้นนะคะด้านบนก็จะเรียบสวยส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ และเราก็นำไปวางใน ตะกร้าเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกางเกงขายาวค่ะเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนคงทายถูกใช่ไหมคะกลับด้านกางเกงค่ะ ให้ด้านที่เราจะสวมใส่ออกมาด้านนอกนี้นะคะ แล้วก็วางให้ยาวไปกับพื้นของเราค่ะ แต่ตอนนี้พื้นคุณครูจอยเนี่ยจะไม่พอแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ และก็พับค่ะ พับนี้นะคะ พับครึ่งนะคะกางเกงนะคะ เมื่อนักเรียนพับครึ่งแล้วนะคะ ด้านนี้นักเรียนจะเห็นว่าจะตรงยาวเสมอแต่ด้านนี้จะมีส่วนที่แหลมตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะให้นักเรียนพับปลายที่แหลมอย่างนี้ค่ะมันก็จะเรียบร้อยสวยงามนะคะ พับปลายส่วนที่แหลมนะคะ เห็นไหมตรงเหมือนกันแล้วนะคะพับเสร็จให้นักเรียนพับส่วนเอวเข้ามาค่ะอย่างนี้ค่ะ ส่วนเอวนะคะ และต่อไปส่วนปลายค่ะพับเข้ามาให้เว้นช่องว่างนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นรอยต่อในการพับและต่อไปให้นักเรียนพับเลยค่ะ1นะคะ2นะคะขึ้นอยู่กับจำนวนพับตรงนี้ขึ้นอยู่กับความยาวของกางเกงนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยนะคะด้านบนก็จะสวยงามด้านล่างก็จะเป็นรอยต่ออย่างนี้และเราก็จะไปเก็บใน ชั้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการพับ ผ้าขนหนูค่ะ นะคะผ้าขนหนูนะคะที่จะสวมใส่ในการอาบน้ำนะคะ ด้านนี้จะมีเป็นตราเขาอยู่นะคะเราก็เอาไว้ด้านในนะคะเพื่อความสวยงามนักเรียนก็พับอย่างนี้ค่ะประกบนะคะ เมื่อพับเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนก็วางอย่างนี้เลยค่ะ วางเรียบไปกับพื้นเสร็จแล้วนะคะพับเข้ากึ่งกลางเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พับเข้ากึ่งกลางนี้นะคะ ให้ประมาณนี้นะคะไม่ต้องไปถึงขอบนะคะ ประมาณนี้ ตรงนี้จะไม่ถึงขอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนพับด้าน ล่างนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พับด้านนี้มาเลยค่ะ1 2เว้นช่องตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะแล้วก็3ค่ะ เห็นไหมคะสวยงามนะคะ ด้านหัวด้านท้ายอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยสวยงามและจัดวางใส่ลงในตะกร้านะคะ เห็นไหมคะเรียนพับ เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะ จะทำให้เสื้อผ้าของนักเรียนอยู่ในตะกร้าอย่างเรียบร้อยและสวยงามชวนมองนะคะ ถ้านักเรียน ไม่มีตะกร้าก็อาจจะเก็บในตู้ หรือในชั้นตามความเหมาะสมของแต่ละบ้านนะคะวันนี้คุณครูจอยขอจบวิดีโอคลิปการพับเสื้อผ้าไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ